อันนี้คือท่าเรือเพใหม่นะทุกคน ท่าเรือเพใหม่ข้ามไปเกาะเสม็ดเขาเขาสร้างท่าเรือใหม่ คือเสร็จแล้วล่ะ เนี่ยแน่นหนาถาวรเลย แน่นหนาถาวร นี่กำลังมาแล้วหนึ่งลำเทียบท่า เทียบท่า เทียบท่า เบื้องหน้านั่นน่ะเป็นเกาะเสม็ดนู่นน่ะนั่นน่ะเบื้องหน้านู่นน่ะฝั่งตรงข้ามโอ้แจ๋วเลย